สวัสดีค่ะ นักศึกษา ยินดีต้อนรับสู่ศูนย์วิทยาบริการ วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดขอนแก่น หรือที่เรียกกันว่าห้องสมุดค่ะ วันนี้นักศึกษาต้องการใช้บริการอะไรคะ พี่ยินดีให้บริการค่ะ
สวัสดีครับ ผมยังไม่เคยค้นหาหนังสือในห้องสมุดเลยครับ พี่ช่วยแนะนำผมหน่อยได้ไหมครับ
ยินดีเลยค่ะ สิ่งที่สำคัญในการค้นหาวารสาร วิจัย และหนังสือต่างๆ คือ วิธีสืบค้นค่ะ เพราะในห้องสมุดมีหนังสือเยอะมาก ถ้านักศึกษาไม่รู้จักวิธีค้นหาหนังสือ ก็อาจจะเสียเวลาเดินหานาน ดังนั้นสิ่งที่นักศึกษาควรรู้จักก็คือการสืบค้นผ่านระบบ OPAC ค่ะ เดี๋ยวพี่จะสอนวิธีการสืบค้น OPAC และการเข้าสู่ระบบให้ดูนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ให้นักศึกษาเข้าผ่านลิงก์ที่แสดงอยู่บนหน้าจอนี้ พอเข้ามาแล้วจะเห็นปุ่มเข้าสู่ระบบอยู่ตรงนี้ ให้คลิกที่ปุ่มนี้เลยค่ะ พอเข้ามาแล้วจะมีช่องให้ใส่ชื่อผู้ใช้และรหัสผ่าน ให้นักศึกษาใส่เลขบัตรประจำตัวประชาชนลงทั้งสองช่อง จากนั้นสามารถกดเข้าสู่ระบบได้เลยค่ะ พอเข้ามาแล้วจะอยู่ที่หน้าโปรไฟล์ ในหน้านี้จะรวมเมนูต่างๆ ของระบบไว้ให้หมดเลย และถ้านักศึกษาอยากเปลี่ยนรหัสผ่าน หรือแก้ไขข้อมูลส่วนตัว สามารถทำได้ที่เมนูรูปปากกาตรงนี้ได้เลยค่ะ ถัดไป เดี๋ยวพี่จะแนะนำวิธีการสืบค้นข้อมูล และการใช้เมนูที่สำคัญสำคัญนะคะ ให้คลิกที่ OPAC PHAS Auto Library เพื่อมาที่หน้าหลักของระบบนะคะ พอเข้ามาแล้วจะเห็นว่ามีหนังสือให้เลือกมากมายเลย แต่ตรงนี้สำคัญมาก ถ้านักศึกษาอยากสืบค้นหนังสือที่อยู่ในห้องสมุดของเรา ต้องเลือกสถาบันเป็น วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดขอนแก่นก่อนนะคะ เพื่อที่ระบบจะได้แสดงเฉพาะหนังสือในห้องสมุดของเราค่ะ คลิกที่ keyword จะสามารถเลือกประเภทการค้นหาได้ค่ะ เช่น keyword Title Author หรือประเภทอื่น ๆ จากนั้นพิมพ์คำที่ต้องการเพื่อสืบค้น และเมื่อเจอหนังสือที่ต้องการแล้ว ให้คลิกที่ชื่อหนังสือได้เลยค่ะ หลังจากคลิกเข้ามาแล้ว จะแสดงรายละเอียดต่างๆ ของหนังสือแบบนี้เลยค่ะ ในหน้านี้จะมีสิ่งที่สำคัญอยู่ 2 อย่างค่ะ อย่างแรกเลยคือเลขเรียกหนังสือ ให้นักศึกษาจดหรือถ่ายรูปไว้เลย เพราะเดี๋ยวจะใช้ค้นหาหนังสือบนชั้นที่ห้องสมุดค่ะ และอย่างที่ 2 คือสถานะของหนังสือ เพื่อเช็คว่าหนังสือเล่มนี้พร้อมให้ยืมหรือยัง ถ้าพร้อมให้ยืมจะมีสถานะเป็น available แสดงว่าหนังสือพร้อมให้ยืมแล้วค่ะ แต่ถ้าหนังสือมีคนยืมไปแล้ว สถานะจะขึ้น Check out ตามด้วยวันที่แบบนี้ค่ะ นักศึกษาสามารถดูกำหนดการคืนของคนยืมไปได้ตรงนี้เลยค่ะ ถ้าอยากได้หนังสือเล่มนี้ นักศึกษาสามารถกดจองที่รูปมือตรงนี้ได้เลย เพื่อให้แน่ใจว่าหลังจากที่คนยืมเอามาคืนแล้ว นักศึกษาจะได้ยืมต่อได้แน่นอนค่ะ หลังจากกดจองแล้ว สามารถดูรายละเอียดการจองได้ที่เมนูรายการจองตรงนี้ได้เลยนะคะ พอถึงวันที่คนอื่นเอามาคืน ก็สามารถไปยืมได้เลยค่ะ หลังจากที่ยืมหนังสือไปแล้ว นักศึกษาสามารถดูรายละเอียดการยืมได้ที่เมนูรายการยืมตรงนี้เลยค่ะ พอเข้ามาแล้วจะเห็นรายละเอียดวันที่ยืมและกำหนดการคืน และเมื่อถึงวันที่กำหนด นักศึกษาต้องเอามาคืนที่ห้องสมุด แต่ถ้าอยากยืมต่อ สามารถกดยืมต่อด้วยตัวเองได้ที่ปุ่มยืมต่อตรงนี้เลยค่ะ โดยสามารถกดยืมต่อได้เมื่อถึงกำหนดการคืน และการยืม 1 รอบ นักศึกษาสามารถยืมต่อด้วยตัวเองได้ถึง 2 ครั้งค่ะ หลังจากครบ 2 ครั้งแล้วจำเป็นต้องเอาหนังสือมาที่ห้องสมุดเพื่อคืนค่ะ ให้ระวังแล้วเช็คกำหนดการคืนให้ดีนะคะ เพราะถ้าเอามาคืนไม่ทัน จะต้องเสียค่าปรับวันละ 3 บาทค่ะ ถ้านักศึกษารู้ว่าจะต้องเสียค่าปรับ สามารถมาดูค่าปรับได้ที่เมนูรายการค่าปรับตรงนี้เลยค่ะ และถ้ายังไม่จ่ายค่าปรับจะไม่สามารถยืมได้ค่ะ หลังจากที่แนะนำการสืบค้นข้อมูล และเมนูสำคัญสำคัญไปแล้ว เดี๋ยวพี่จะพานักศึกษาดูเมนูอื่น ๆ แบบคร่าว ๆ กันนะคะ เมนูรายการบล็อกผู้ใช้ สามารถตรวจสอบการบล็อกที่เกิดจากการละเมิดระเบียบการใช้งานได้ค่ะ เมนูแนะนำทรัพยากร เป็นเมนูที่ผู้ใช้บริการสามารถแนะนำทรัพยากรที่ต้องการ เพื่อให้ห้องสมุดนำมาพิจารณาในการจัดซื้อมาไว้ในห้องสมุดค่ะ เมนูประวัติการยืมคืน สามารถดูประวัติที่ทำการยืมคืนได้ค่ะ เมนูประวัติการแจ้งหาย สามารถใช้ตรวจสอบการชำระค่าเสียหายของทรัพยากรได้ค่ะ และนอกจากนี้นักศึกษายังสามารถใช้งาน OPAC ผ่านแอปพลิเคชัน One Line Autolib Mobile ได้ด้วยนะคะ รองรับทั้งระบบ Android และ iOS สามารถดาวน์โหลดผ่าน Play Store และ App Store ได้เลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ การใช้ระบบฐานข้อมูล OPAC ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ และหากมีข้อสงสัยตรงไหน นักศึกษาสามารถสอบถามเจ้าหน้าที่ที่ห้องสมุดได้เลยนะคะ
ใช้งานง่ายเลยนะครับ แบบนี้ผมก็หาหนังสือเองได้สบายเลย
ใช่ค่ะ ทีนี้เดี๋ยวพี่พาไปดูพื้นที่ต่างๆ ของห้องสมุด แต่ก่อนจะไป นักศึกษาต้องหยิบบัตรสีตามสาขาที่กำหนดไว้ตามภาพที่แสดงต่อไปนี้ 1. สีแดง สาขาปฏิบัติการฉุกเฉินการแพทย์ 2. สีน้ำเงิน สาขาวิชาสาธารณสุขชุมชน 3. สีม่วง สาขาวิชาทันตสาธารณสุข 4. สีเขียว สาขาวิชาเทคนิคเภสัชกรรม 5. สามเหลี่ยมสีแดง สาขาวิชาฉุกเฉินการแพทย์บัณฑิต และ 6. สีเขียวอ่อน สาขาวิชาสาธารณสุขศาสตร์มหาบัณฑิต
เข้าใจแล้วครับ ผมจะหย่อนบัตรก่อนเข้าใช้บริการทุกครั้งเลยครับ
งั้นเดี๋ยวพี่พานักศึกษาไปดูพื้นที่ต่างๆ เริ่มที่ตรงนี้เลยค่ะ
พื้นที่ตรงนี้เรียกว่าอะไรหรอครับ
พื้นที่ตรงนี้เรียกว่า Relaxing and Co-working Space เป็นพื้นที่สำหรับนักศึกษาที่ต้องการพักผ่อนหรือทำงานที่ต้องใช้เสียง รองรับได้มากกว่า 16 ที่นั่ง และมีปลั๊กไฟสำหรับชาร์จอุปกรณ์ให้ใช้งานค่ะ แต่พอใช้เสร็จแล้วต้องช่วยกันปิดไฟปิดพัดลมด้วยนะคะ
โอ้ ดูดีมากเลยครับ
ถัดไป เดี๋ยวพี่พาไปดูห้องหนังสือและวิจัยนะคะ
ห้องหนังสือและวิจัย ใช่ห้องนี้หรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ ห้องนี้คือห้องหนังสือและวิจัยที่ให้บริการยืมคืนหนังสือค่ะ ถ้านักศึกษาคนไหนอยากค้นหาหนังสือหรือวิจัย ก็สามารถมาใช้บริการที่ห้องนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าอยากสะดวกขึ้น ก่อนจะมายืมที่เคาน์เตอร์ นักศึกษาสามารถใช้ระบบฐานข้อมูล OPAC ค้นหาหนังสือที่ต้องการก่อนได้ค่ะ จะช่วยประหยัดเวลาและรู้ตำแหน่งหนังสือได้ชัดเจน และถ้านักศึกษามีข้อสงสัย ก็สามารถสอบถามเจ้าหน้าที่ที่ห้องนี้ได้เลยค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
อุ๊ย นักศึกษาคะ ห้องนี้ห้ามเอาอาหาร เครื่องดื่ม แล้วก็กระเป๋าเข้ามานะคะ นักศึกษาต้องวางกระเป๋าไว้ที่ล็อกเกอร์ด้านนอก ก่อนเข้ามาใช้บริการทุกครั้งนะคะ
ขอโทษด้วยครับ ผมไม่รู้จริง ๆ เดี๋ยวผมเอาขวดน้ำออกไปไว้ข้างนอกก่อนนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ แค่ระวังไว้ครั้งต่อไปนะคะ เดี๋ยวพี่พาไปดูพื้นที่ถัดไปค่ะ
ห้องนี้ชื่อห้องอะไรเหรอครับ ผมเห็นมีโต๊ะกับเก้าอี้อยู่เยอะเลย
ห้องนี้คือห้องนั่งอ่านค่ะ เป็นห้องให้นักศึกษามานั่งอ่านหนังสือ ทำรายงานหรืองานกลุ่ม แต่ต้องไม่เสียงดังรบกวนคนอื่น มีที่นั่งรองรับ 44 ที่นั่ง และนอกจากนี้ยังมีคอมพิวเตอร์ให้นักศึกษาใช้งาน 4 เครื่องค่ะ
อ๋อ ห้องนี้รองรับคนได้เยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย
นักศึกษาคะ ห้องนี้นักศึกษาสามารถเอาอาหารและเครื่องดื่มเข้ามาได้เลยนะคะ
จริงเหรอครับ กำลังหิวพอดีเลย
อุ๊ย นักศึกษาคะ อาหารที่อนุญาตให้นำเข้ามาได้ จะเป็นพวกของทานเล่นกับน้ำดื่มนะคะ แต่ถ้าเป็นอาหารจานใหญ่แบบที่นักศึกษาเอามา แบบนี้ไม่อนุญาตให้นำเข้ามาค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ ผมจะเก็บเดี๋ยวนี้เลยครับ
โอเคค่ะ ถ้านักศึกษาเข้าใจแล้ว พี่จะพานักศึกษาไปดูห้องต่อไปนะคะ
ห้องนี้ชื่อห้องอะไรเหรอครับ ผมเห็นมีที่นั่งแล้วก็มีตู้ใหญ่ ๆ ด้วย
ห้องนี้ชื่อห้อง Textbook ค่ะ ส่วนตู้ที่นักศึกษาเห็นเป็นตู้หนังสือที่เก็บหนังสือ Textbook โดยเฉพาะ ที่ต้องแยกกันไว้ เพราะหนังสือ Textbook เป็นตำราเรียนภาษาอังกฤษค่ะ
อ๋อ แบบนี้นี่เองครับ เข้าใจแล้วว่าทำไมต้องแยกไว้ แล้วห้องนี้เอาอาหารเข้ามาได้ไหมครับ
ห้องนี้นักศึกษาสามารถเอาอาหารเข้ามาได้ แต่ถ้าเป็นอาหารจานใหญ่แบบก่อนหน้านี้ ก็ไม่อนุญาตให้เอาเข้ามานะคะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
ถ้านักศึกษาเข้าใจแล้ว เดี๋ยวพี่พาไปดูห้องคอมพิวเตอร์นะคะ
ห้องนี้ใช่ห้องคอมพิวเตอร์หรือเปล่าครับ ผมเห็นมีคอมพิวเตอร์อยู่ในห้องด้วยครับ
ใช่ค่ะ นี่คือห้องคอมพิวเตอร์ มีคอมพิวเตอร์ 6 เครื่อง ให้นักศึกษาสามารถมาใช้ เพื่อทำรายงาน วิจัย หรืองานดิจิตัลที่ห้องนี้ได้เลยค่ะ
ดีมากเลยครับ แบบนี้คนที่ไม่มีคอมพิวเตอร์ส่วนตัวก็สามารถมาใช้ที่ห้องนี้ได้
อ๋อ แบบนี้เอาเข้าได้ค่ะ กดเหมือนกับห้องนั่งอ่านกับห้อง Textbook เลยค่ะ
เข้าใจแล้วครับ แล้วห้องที่อยู่ตรงนั้นคือห้องอะไรหรอครับ
อ๋อ ห้องที่นักศึกษาเห็นคือห้องประชุมย่อยค่ะ งั้นเราเดินไปดูข้างในดีกว่านะคะ ที่นี่คือห้องประชุมย่อยค่ะ ใช้สำหรับนักศึกษาที่ต้องการประชุม หรือทำงานกลุ่ม มีที่นั่งรองรับ 18 ที่นั่งค่ะ
ถ้าอยากใช้ห้องประชุม ผมต้องทำยังไงบ้างครับ
นักศึกษาสามารถสแกน QR Code ที่หน้าห้องประชุม เพื่อจองห้องล่วงหน้า เพื่อไม่ให้ชนกับกลุ่มอื่น และแต่ละครั้งสามารถใช้ได้ไม่เกิน 3 ชั่วโมง และห้ามเอาอาหารเข้ามา เมื่อนักศึกษาใช้งานเสร็จต้องปิดพัดลม เครื่องปรับอากาศ และแจ้งเจ้าหน้าที่ทุกครั้งหลังใช้งานเสร็จ และพี่ขอความร่วมมือนักศึกษาปฏิบัติตามกฎระเบียบด้วยนะคะ ไม่งั้นนักศึกษาอาจถูกยกเลิกสิทธิ์ในการเข้าใช้งานได้ค่ะ
โอเคครับ ไว้มีโอกาสผมจะลองจองห้องประชุมย่อยดูครับ
ยินดีเลยค่ะ
ขอบคุณพี่มากเลยครับ ผมได้รู้จักการใช้งานระบบฐานข้อมูล OPAC รวมถึงการใช้งานห้องต่างๆ ในห้องสมุดมากขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยครับ
ยินดีมากเลยค่ะ ที่ได้ให้คำแนะนำนักศึกษา ถ้านักศึกษามีอะไรสงสัย หรืออยากใช้บริการอะไร สามารถมาสอบถามเจ้าหน้าที่ได้เลยนะคะ
ครับผม งั้นผมขอตัวไปใช้บริการห้องสมุดก่อนนะครับ
ได้เลยค่ะ ยินดีที่ได้ให้บริการนะคะ
ครับผม ขอบคุณมากครับ